โอเคครับผม สวัสดีครับผม JustKylez นะครับ มาวันนี้มาเล่นห้องมัมมี่โนเยอะอยู่นะ เชียร์แล้วผม อ๋อกูต้องออกไปถอดเลือดใหม่แป๊บนึงนะครับ มันโนสองทีนะครับ ทันไหมเนี่ย จะเกิดปะวะ ถ้าไม่เกิดนี่คือตัดวินแล้วเนี่ย ทันดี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  ลืมเช็คห้องให้ดีครับ มันดึกแล้วเนาะ ว่าจะหาห้องทำคลิปก็ หายากเหลือเกิน โอ้โห สรุปก็คือ ไม่ทันครับ คลิปนี้มันจะถึงสิบนาทีไหมเนี่ย แล้วเข้ามาแล้วน่าจะเป็นนะครับ ดูทรงแล้ว แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเข้ามาเป็นเนี่ย ผมมากับปืนคิดคู่ X Cyberpunk นะครับ หวังว่าเราจะได้ยิงเถอะ นี่ครับ แม่งเป็นจริงด้วย แม่นเนี่ยกับ จับวาง ไปไหนครับ คนนี้เขาอยู่ในท่อนะ ซึ่งแล้วที่เหลือเราจะตบได้หรือเปล่าไม่รู้เลย อืม ตรงนี้ลงไปแล้ว โอเค อุ้ย อุ้ย ทำไมคน เออโอเคสวย มันโดย จี บี ไม่ใช่เหรอวะ ทำไมมีคนเกณฑ์ห้องอยู่แล้ววะ What the fuck ทำไมมีแต่ไอ้โง่เกณฑ์ห้องวะ ผมไม่เข้าใจ ไป ไป ไปกันต่อ ไปกันต่อ ตรงนี้น่าจะไม่มี โอเค มาจากตรงนั้นเนาะ โห แล้วมันเขาอยู่ตรงนู้นหมดเลยเหรอวะ เออ โห แล้วคนนี้มีฟรีด้วยครับ จังหวะนี้ กูเข้ามาปุ๊บ ไม่มัมมี่ฟรีก็มัมมี่โหด ปวดหัวจริงๆ เอา ตรงนี้วิ่ง ตรงนี้วิ่ง โอ้โห แล้ว โอ้โห แล้วคนนี้ก็ปีต่อหน้าต่อตากันเลยแล้วเนี่ย เอ้ย โอ้โห ตบไม่โดนครับ ไอ้โป้งอย่างนี้ยังไงก็ไม่ถนัด skill จริง ป้องเหย่งได้แต่แต่แต่ตบตบไม่ไม่แม่นอะ โอ้โห เชี่ยหัวจะปวดจริงๆทำไมมีแต่ตัวฝีวะไม่เข้าใจ ไปหนึ่งครับ ลงมาหนึ่งสวย แล้วหลบได้เฉย โอเคตาย ทางซ้ายนี่ สวย ข้างบนนั้นยังอยู่ครับเห็นไหมล่ะสวย What the fuck บทจะนัวแม่งก็นัวชิบหายเลยอะไรวะเนี่ย มาครับมา ขอเราอ่าไม่เป็น ขอได้ได้ที่ยิงอะครับ ผมอยากได้แค่นี้แหละ เราจะดูว่าไอ้ปืนคลิปเก่าเนี่ยมันยิงดีหรือเปล่ามัมมี่แต่ผมคิดว่าน่าจะพอได้นะ เป็น เรียบร้อย โอ้โหยิงไม่ไปครับ ไปครับ โดดได้แล้วก็หนีเลย โอเค ถือว่าเฉียบมัมมี่ห้องนี้ ให้มันโหดอย่างนี้หน่อยเออมันจะลง ไม่ลงยังอยู่ได้ อุ้ยเกือบตายแล้วกูคนสุดท้ายครับ สวย <laughs> ปืนผมจะได้ยิงป่าวะหรือว่าจะเป็นมัมมี่นัวๆไปเลยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวผมหาคลิปเล่นยาวๆมาให้ทีหลังนะครับ เออตอนนี้คือได้ประมาณนี้เนาะ หาห้องยากเหมือนกันเนี่ยเวลาเลิกงานมาทำทำคลิปเนี่ย โอเค ไม่เป็นนะ ข้างหลังนี้มีเป็นมัมมี่นะครับ ตัวฟรีหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันตอนนี้เราอยู่ที่ท่อนะครับสองคนกับสามร้อยเฮิร์ตซ์ สามร้อยเฮิร์ตซ์แซด เล่นไปเล่นไป ก่อนที่เราจะตาย อยู่ตรงนี้อย่างนานแต่ มาแล้ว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 เพื่อนเราขึ้นมาหนึ่ง โอเคปอมอยู่ข้างหน้าไปเลย ตายสองครับ โอเคยังแรงอยู่ ตายสาม เปลี่ยนลูกชาร์จจังวะ โอ้โหยิงไม่ไปครับยิงอุตส่าห์ได้ยิงอย่างมันเมื่อกี้ เขาจะรู้ไหมนะว่าอยู่ตรงนั้นอะ <laughs> วิ่งผ่านกันไปอย่างหลายคน โอ้เฮ้ยตอนได้ยิงมัน จะเสียงดังกันไปแล้วมันจะเสียงดังกันแล้วไอ้สบายสบายแหละ ตอนได้ยิงมันก็มันอยู่แล้วครับ <laughs> เออหรือว่า damage เพื่อนวะ ไม่รู้เหมือนกันครับแต่เมื่อกี้ได้ยิงครับถือว่าโอเค ขอไม่เป็น โอเคนึกว่ามันจะวินสุดท้ายกูเป็นอีก ที่เราอยู่อย่างนี้ได้ไหมอยากอยู่จริงๆเอ้ย ซ้ายมาซ้ายมา ชิบหายแล้วกูติดไฟตัวเองตาย เยี่ยมเราฆ่าได้ด้วย <laughs> เพื่อนไม่ขึ้นมาพอดี <laughs> ไอ้เหี้ย ไม่รู้ว่าจะยิงสู้เขาได้หรือเปล่านะครับ โอ้โหยิงไม่โดน โอ้มีแต่คนตึงๆเนี่ยฝั่งนู้นใช่ไหมเนี่ยผมรู้สึกว่ามีแต่คนตึงๆ ตายหนึ่งครับ แต่สองครับ เรามากับสไนทองเนาะ โอ้โห ยิงตั้งแต่ไม่โดนได้ไงวะ เฮ้ย เออ โอ้โหไม่โดนนะ จังหวะนี้ว่าไง มาช่วยชีโฮยิงนะครับเนี่ย เหมือนฝั่งเอ้าฝั่งเรานำเหรอ หรือว่าฝั่งเราโดนนำเนี่ย โอ้เพื่อนเราอย่างตึง เฮ้ยเฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ What the fuck ไปให้ลุยต่อ อีกแป๊บเดียวก็จะจบแล้วครับเนี่ย <laughs> ไปเชียวยิงก่อน <laughs> สวยครับ ข้างล่างน่าจะวิ่งนะ อะไร โยนอะไร แล้วสแนปมันอยู่ไหน อ๋อ สไนบัก ตอนนี้มันเป็นสไนบักครับ กระโดดยิงได้เหมือนหน้าไม้ มันโกง แต่ผมว่าจะมาเล่นเป็นสไนบอลเนาะ เอ้ย เป็นสไน เป็นสไนทองนะ โอ้ยยิงไม่ทันครับ ยังไม่เป็นไร ไป เฮ้ย กระตุกแล้ววะ โห ฝั่งนู้นตึงเหมือนกันนะ โอ้โห หน่วงเลยครับ ตายแล้วหน่วงนะเนี่ย ทำเป็นเล่น เรารีบบุกไปปะวะ เออ เดี๋ยวมันมีโอกาสพลิกนะครับ ถ้าเราบุกอันนี้เกินไปนะ เฮ้ย ไม่โดนไงวะ ข้างบนเมื่อกี้เสียงแวบๆ โอ้โห เราต้องดูข้างบนด้วยนะครับ โหเราดูเพื่อนเราบุกไปทุกคน ไม่ต้องสงสัยว่าทำไม กระเอ่อสไนสไนทองผมมันนี่ได้นะ เปลี่ยนเปลี่ยนแม็กได้ เพราะใส่การ์ดกระสุนใหม่นะครับ ผมทำคลิปไปแล้วเนาะ เป็นคลิป short สั้นๆนะครับ อู้ยยิงอีกตัวโดนอีกตัวเฉยเลยแล้วเนี่ย ผมไม่โดนเลยครับ อืม เป็นสวย โอ้โห สวาปไม่ทันเลย ห้องนี้หนัวกันจัด ไม่วิ่งมาหรอวะ ไม่ไม่หนัวหรอวะเนี่ย เรื่องนี้ก็โกงเหมือนกันนะ โอ้เพื่อนเราดุจัด บุกเข้าไปแบบอย่างน่ากลัว เฮ้ย ไอ้บอดี้ยิงบอดี้ไม่เคยโดนเลย บทจะ ไม่ โอ้ยกระโดดมาตกใจ ไอตัวที่ไม่ควรจะโดนมันโดนเฉยเลยเว้ย เอาน่าจะวิ่งออกมา มาครับ โอเคสวยเพื่อนเราเคลียร์ให้ โอ้ยมีการกันให้กันด้วยครับ อีกไม่กี่ตัวเราก็จะชนะเนี่ยกี่นาทีเองวะเนี่ย สั้นมากคลิปนี้ เฮ้ย เออ ไม่โดนครับ วางเป้าไม่ดีพอจริงเลยเหรอ เพราะเราบุกตึงจัด บุกไม่พักเลย โอ้โหยิงตัวนี้ได้ตัวนั้นก็ซ้อนครับ ถือว่าก็โอเคนะฝั่งโน้นนะ ฝั่งเรากำลังจะชนะแล้วนะ โอ้ยโอ้ย เดินยิงเนี่ยมันเมื่อกี้โหสุดยอดจริง ตับจนปวด อ๋อตายซ้อนกันเลย อะไรวะเนี่ยวิ่งไปตายรัวๆเลยครับ อ้าว จบแล้ว อะไรวะเนี่ยไวเกิน โอเคครับคลิปนี้ก็สั้นๆเนาะเดี๋ยวไปทำคลิปมัมมี่ยาวๆให้ดูแล้วกัน ไปละเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ